สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวทิปโทของพี่อั้นนะครับว่าคุณภาพเสียงนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะจ๊ะการนี้เป็นคลิปที่2นะครับก็ว่าจะเปิดให้ฟังทั้ง2เพลงนะครับมันจะได้แบบว่าอะไรครับเห็นความแตกต่างนะครับของทิปโทแต่ละตัวนะครับก็ทิปโทนะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เอาไว้วางใต้ลำโพงนะครับเพื่อช่วยลดการสั่นนะครับของลำโพงทำให้เสียงลำโพงเด่นชัดขึ้นมานะครับก็นะครับมี3ตัวนะครับเผื่อว่าใครสนใจจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยมันจะมีความต่างกันแบบไหนนะครับก็ อย่างแรกนะครับทั่วไปเนี่ยเขาจะทำสายอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเดือยแหลมพอต่อมานะครับเขาก็จะมีดีไซน์เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับอันนี้นะครับแทนที่จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็เนี่ยรี่นะจ๊ะวางไว้ข้างบนแบบนี้ แล้วก็รวมถึงนะครับมีแบบที่ไม่ใช้เดือยเลยใช้เป็นสปริงแทนเฮ้ยก็นะครับ ก็ ระยะเวลาเปลี่ยนไปนะครับเขาก็แบบมีทุกเรื่องทางเทคโนโลยีที่มีความแตกต่างกันมานะจ๊ะโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเดี๋ยวก็ไปฟังเพลงกันเลยนะครับโดยพี่อันจะแบ่งนะครับเป็น4ช่วงนะครับช่วงแรกนะครับก็จะไม่มีใส่ tiptoe นะครับช่วงที่2ก็จะแบบว่าใส่ tiptoe ตัวนี้นะจ๊ะและอีกตัวหนึ่งก็ตัวนี้และสุดท้ายนะครับก็เป็นแบบตัวของสปริงนะจ๊ะโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลาไปฟังเพลงกันเลยนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะครับก็จะมีลิงก์ aff ของ Shopee ขึ้นอยู่นะครับก็สามารถไปกดลิงก์เพื่อเป็นการ support ช่องได้ครับโอเคครับไปฟังเพลงกันเลยจ้ะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at Rapper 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 It's a rapper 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 rapper
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงคนแรปเวทีลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลีกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอนันต์มีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออำ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิ ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the train from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออั
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุนสั้น ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah กรีดเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the train from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกรีดกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม่มาลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอันนั้นมีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออั
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกา ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวมกัน represent for วงการแรปใครพร้อมเข้ามาสักตั้ง now where you at
Yeah. กลีบเลือดกูไหลออกมามันหลั่งเป็นเพลงฮิปฮอปไม่มีใครจะมา stop the break from the block Let's take it back to the top ชีวิตจริงๆไม่ใช่เกมทำเลือดในตาแทบกระเด็นไม่เคยจะหยุด represent จนถึงวันตาย to the end ทำให้เมืองไทยเขาได้เห็นว่าของจริงนั้นเป็นยังไง real thing kill จริงนั้นเป็นยังไงพ่นแรปไว้ที่ลุกเป็นไฟ flow เป็น gasoline เราวงกลีบกันหน่อยเดี๋ยวก็ลามไปใหญ่
สระไอไม้มันลายมอมาคอควายการันจะปล่อยสระไอรอเรือมอมาการันทรัพย์สินเงินทองไม่มีมากกายกองอนันต์มีเพียงตัวกับไม่ใจกับรามที่มันแสนอัศจรอหันยอยักษ์แล้วตามด้วยการันกูจับปออากอกออาเขียนเรื่องราวสลัมทะลุชั้นฟ้าได้คอควายแล้วก็สระอำถึงเรียนไม่จบแต่แรปเป็นงานปรอาจออำ
Run like a clockwork แบบเข็มนาฬิกาหมุนสั้นๆ